เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวช รักเริ่มต้นที่ฟัง สวัสดีค่ะ เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชนะคะ วันนี้เป็น episode แรกของเรานะคะ เราจะมาแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ ก็เราสองแม่นะคะจากเพจเลี้ยงลูกรอบโลกนะคะ มีขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลและ
พลอย มัลลิกะมาสนะคะ
ค่ะ เราจะมาคุยอะไรกันคะในพอดแคสต์นี้
ก็เราก็จะมาคุยกันเรื่องลูก เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพนะคะ
อือฮึ
ว่าจากที่เรามีประสบการณ์พาลูกเดินทางจนเกิดมาเป็นเพจเลี้ยงลูกรอบโลกแล้วเนี่ย เราได้สะสมประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพระหว่างการเดินทางเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะ สะสมคำถามด้วยเนาะพี่พลอยเนาะ
ใช่ค่ะ ปัญหาและคำถามที่ต้องการคำตอบ
ซึ่งบางทีเราก็ตอบกันเองไม่ได้
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะเชิญชวนคุณหมอจากโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชมาช่วยตอบคำถามให้เรา ลองบอก แบบว่าคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะว่ามีคำถามอะไรบ้าง
ก็ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าในเพจเลี้ยงลูกรอบโลกเนี่ย เราก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ครอบครัว ซึ่งมาจาก
ที่ร่วมกันเป็นแอดมิน
ที่ร่วมกันเป็นแอดมิน ใช่ ซึ่งมาจาก background ต่างๆ บางบ้านก็เป็นบ้านเภสัชกร อย่างบ้านขิม บางบ้านเป็นบ้าน คนทำโฆษณาและคนเขียนหนังสือ แบบบ้านพลอย หรือว่าบางบ้านก็เป็นบ้านที่ทำแบบ เกี่ยวกับกิจการเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนสอนทำอาหารเด็ก หรือว่าทำเกี่ยวกับบริษัททัวร์ มีหลายหลายอย่างบ้างนะคะ ที่อยู่ในเพจ แต่หลักๆเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะมีความรู้มากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของ การแพทย์ หรือว่าเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ย ก็จะเป็นขิม ซึ่งขิมก็จะช่วยตอบ
ขิมก็มีลืมไปแล้วบ้าง
ใช่ ในฐานะที่เป็นเภสัชกรขาหนึ่งมันต้องเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยค่ะขิมก็จะตอบคำถามมาตั้งแต่
<laughs> ใช่ใช่
จริงๆตอบมาเท่าอายุลูกพลอย ตั้งแต่ลูกพลอยเกิด แล้วก็ไปป่วยอยู่ที่ต่างประเทศ ก็ยังด้วยเรื่องของเรื่องยาอะไรที่ไม่ได้เตรียมไป ขิมก็ตอบมาตั้งแต่ตอนนั้น เท่าอายุพระพายคือ6ปีแล้ว
ใช
ตอบจนต่อบไม่ได้แล้ว มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
บางอย่างคิมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมันเยอะละเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยนะคะก็เอาให้ชัวร์ชวนคุณหมอมาตอบกันดีกว่า
ใช่ ใช่ ทีนี้คิดว่าก็ถึงเวลาแล้วที่เราตอบกันเอง ถามกันเอง ตอนนี้คือเอาคุณหมอ เอากุมารแพทย์เนี่ยมาช่วยตอบคำถามทั้งจากของเราเอง แล้วก็ทั้งจากของลูกเพจที่เขียนเข้ามาถามอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชไว้ในโอกาสนี้ ที่กรุณาให้คุณหมอในกุมารแพทย์ในด้านต่างๆเนี่ยมาให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ
ค่ะ
เพราะงั้นสิ่งที่เราคุยกันแล้วก็เป็นคำถามที่เราสะสมมาจากในเพจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเช่น เรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนกำลังให้ความสนใจ เช่น ลูกติดจอหรือว่าติดมือถือ
อืม อือฮึ
เราส่งผลเสียต่อตัวลูกหรือต่อครอบครัวยังไง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ concern แม้แต่คุณหมอกุมารแพทย์ของประจำตัวของลูกก็บอกด้วยว่าเป็นสิ่งที่คุณหมอ
ค่ะ
concern มาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรื่องพัฒนาการในหลายๆเรื่องของเด็กเนี่ยมันสูญเสียไป
อืม อือฮึ
หรือบางบ้านเนี่ยมีคำถามเช่นว่าโหตายแล้วลูกซนมากเลยซ
อืม
นเสมือนกับลิง ตกลงว่าลูกเนี่ยซนของจริงหรือว่าลูกเราเนี่ยเข้าข่ายที่เรียกว่าสมาธิสั้นใช่
สมาธิสั้นอืม
หรือว่า
อันนี้ก็จะเป็นคุณหมอทางด้านพัฒนาการเด็กโดยตรงมาคุยกัน
บ้าน ใช่คุณหมอทางด้านพัฒนาการก็จะมาให้ความรู้นะคะซึ่งมีประโยชน์มากหรือว่าอย่างบางบ้านเนี่ยมีข้อกลุ้มใจเรื่องของสรีรศาสตร์เช่นลูกคนนี้ตั
อืม ตัวเล็ก
วเล็กเกินไป
อืม
ตัวเตี้ยเกินไปในขณะที่อีกคนหัวตัวสูงพุ่งเอาพุ่งเอา
คือเตี้ยก็กลุ้มใจเนอะสูงก็กลุ้มใจอีกแบบ
ใช่ใช่เป็นปัญหาเพราะเตี้ยก็กลุ้มสูงก็กลุ้มเพราะงั้นก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแล
อืม เฉพาะด้านเหมือนกันค่ะต่อมไร้ท่อค่ะอืม
ใช่ทั้งเรื่องของฮอร์โมนหรือต่อมไร้ท่อ หรือบางบ้านเนี่ยอยู่ในวัยที่ลูกเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้วก็มีคำถามมากว่าเอ้ยสมัยเนี้ยเราจะเอาลูกไปโรงเรียนตอนอายุเท่าไหร่
อืม
2 ขวบ3 ขวบหรือว่าเท่าไหร่ดี
อืมเพราะว่าไปโรงเรียนก็ป่วยบ่อย
เพราะ ใช่โรงเรียนก็ป่วยบ่อยแต่
ค่าเทอมก็แพงหยุดบ่อยก็ไม่คุ้มค่าเทอมอืมเครียดแค้นมากเลยนะเนี่ย
หรือบาง ใช่หรือว่าบางอันอะอย่างบางท่านก็จะรู้สึกว่าไปเนี่ยมันคุ้มไหมกับสิ่งที่เราได้เรื่องพัฒนาการแต่ขณะเดียวกันป่วยทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยนะคะ
<chuckles> อา ใช่ๆ อืมอือฮึ
คุณหมอก็จะมาให้ความรู้เรื่องว่าลูกป่วยบ่อยเนี่ยมีการดูแลหรือคำแนะนำยังไงหรืออีกอันนึงที่เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจน่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนที่พอเราเกิดปุ๊บเดี๋ยวนี้มันมีละเรื่องของแพ็กเกจวัคซีนเราต้องฉีดตัวไหน
ค่ะ อา เราต้องซื้อหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
สมุดวัคซีนนี่ต้องมีค่ายิ่งกว่าทองคำใช่ไหมจะต้องถือกอดเอาไว้
อืมเก็บไว้ถึงอายุเท่าไร
ตัวนี้ลูกวัคซีนตัวนี้ลูกทำหรือยังอันไหนคือวัคซีนพื้นฐานอันไหนคือวัคซีนทางเลือก
อืม
ค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้ต่างๆที่คิดว่ามันมีอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้รู้กันเองแค่
2 คน
เฉพาะบ้านของแอดมิน ใช่
<chuckles>
ควรจะให้บ้านอื่นได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยค่ะ
ใช่ๆอืม
ก็เลยเป็นที่มาของการทำพอดแคสต์นี้นะคะ
อืมอันนี้คือเล่าคร่าวๆว่าคำถามที่เราจะคุยกับคุณหมอประมาณไหนเนาะแต่ถ้ามีท่านผู้ฟังนะคะหรือแฟนเพจสนใจอยากจะถามคำถามอะไรก็ส่งคำถามมาเพิ่มเติมได้ที่ inbox ของเพจเราคือเพจเลี้ยงลูกรอบโลก
ค่ะ ได้ค่ะก็เขียนนิดนึงว่าคำถามสำหรับพอดแคสต์
ค่ะ
เราก็จะนำคำถามที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่า ทุกคนในบ้านเนี่ยให้ความสนใจเนี่ยมาพูดคุยกับคุณหมอ
อืมอือฮึค่ะ
นะคะ ของทางโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชค่ะ
ค่ะส่วนช่องทางในการรับฟังเดี๋ยวยังไงเราจะช่วย เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้พอดแคสต์ของเราจะออกอากาศทุกวันพุธนะคะแล้วก็เริ่มที่วันพุธที่12มิถุนายน2562นี้ใกล้ละนะคะใครมีคำถามอะไรก็รีบส่งมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะได้เป็นตัวแทนไปถามคุณหมอให้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ติดตามฟังกันด้วยนะคะคิดว่าน่าจะน่าสนใจและมีประโยชน์ไม่น้อยไปกว่าเรื่องเดินทางค่ะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ